น่าน นักเคลื่อนไหวแสดงสัญลักษณ์ทุกวันจนกว่าปล่อยแบม-ตะวันตะโกนหน้าศาล ปล่อยเพื่อนเรา ยกเลิก 112 เมื่อเวลา 16 นาฬิกา ณ ข่วงเมืองน่าน ใกล้วัดภูมินทร์ ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน โดยกลุ่มนักเขียนกิจกรรม ยืนหยุดขังน่าน 112 นาที มีแกนนำกลุ่มและแนวร่วมจำนวน 10 คน ทำกิจกรรม ยืนหยุดขัง เรียกร้องให้มีการปล่อยผู้ต้องหามาตรา 112 หรือคดีที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีการนำป้ายข้อความ เช่น ปล่อยลูกหลานเขาไม่ได้ขายชาติ ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ปล่อยนักโทษการเมืองยืนหยุดขัง ปล่อยลูกหลานเราเขาไม่ใช่ตู้ห่าว ไม่ใช่หัวหน้าอุทยาน ปล่อยนักสู้การเมือง จากนั้นได้ยืนชูนิ้ว 3 นิ้วเป็นสัญลักษณ์และยืนนิ่งเป็นเวลา 1 ชั่วโมงกว่า จากนั้นได้เดินไปยืนแสดงสัญลักษณ์บริเวณหน้าศาลเด็กและเยาวชนจังหวัดน่าน ก่อนพากันอ่านข้อความว่า หากรับใช้ใบสั่งดั่งกาลี ตุลาการเช่นนี้อย่ามีเลย ซึ่งเป็นกวีที่นายอานนท์นำพาทนายความของกลุ่มได้แต่งเอาไว้ก่อนสลายตัว โดยแกนนำระบุว่าจะพากันไปทำกิจกรรมต่อเนื่องประจำทุกวันจนกว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงก่อนแยกย้ายกันในเวลา 18 นาฬิกา
เรามายืนหยุดขังครับ ยืนหยุดขัง ปล่อยเพื่อนเราครับมีแฮชแท็กอยากโชว์ message ให้ทุกคนได้รับรู้ครับ ยกเลิก112กับ save ตะวันกับแบมครับตรงนี้เพื่อนของผมเพื่อนของเราเนี่ยครับ ตะวันกับแบมอดข้าวอดอาหารครับตอนนี้หลายวันแล้วครับแล้วก็ รู้สึกว่าได้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแล้วครับอาการไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ครับ ยังคงน่าเป็นห่วงครับผมก็เลยต้องออกมายืนหยุดขัง มาประกาศ message ว่าตอนนี้มีคนอดน้ำอดอาหาร ในมาตรา112เนี่ยครับว่ามันทำร้ายเขายังไงครับ
คือเรามาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับคือยืนหยุดขังเนี่ยครับเราชุมนุม ยัง <laughs> เราไม่ได้ชุมนุมอ่ะพี่เรามายืนโชว์ message เฉยๆเนี่ย
อ๋อครับ
ครับผมอยู่ในความสงบเรียบร้อยครับแต่ตอนนี้ผมกำลัง โดนพี่ๆตำรวจขอความร่วมมือว่าออกมาข้างนอกตรงนี้ครับ
ครับ
ผมก็ทำความร่วมมือนะครับ อยู่เหลือกันแค่2คนเนี่ยครับ
ครับขอบคุณครับ
News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน